สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เบสิคไลน์แดนซ์ รอบสามนะคะค่ะออกลายมาเลยนะคะวันนี้ <laughs> วันพุธสีเขียวนะคะค่ะก็วันนี้นะคะเราก็เต้นท่าสามสิบสอง ไลน์แดนซ์นะคะสี่ทิศนะคะวันนี้เราใช้ท่าที่หนึ่งนะคะเพลงท่าชุดของท่าเพลงวาเลนไทน์ค่ะแล้วก็ชุดที่สองนะคะท่าชุดเพลงฮักค่ะแล้วก็ ชุดที่สามนะคะท่า walk forward ทีนี้นะคะแล้วก็เราตบท้ายวันนี้นะคะคือด้วยท่าชุดเพลงคิดอะไรอยู่ค่ะ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกมาเถอะค่ะ เชฟ ตรงยี่สิบหกสามสิบห้า หน้าผากนอกนม บอกแล้วทานคุณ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  แต่ความจริงอย่าทิ้งนะ เชฟ น่ารักนะพี่เชฟเนินโหเซ็กซี่น่าสูงน่าสิมาถึงอย่างนี้ที่คอ เชฟ รีบหนีมาเข้ามาขอ รีบมาสู่ขอ ขอแค่หวานเดียวเท่านั้นแหละคุณ คุณชอบนะคะไม่คะผู้ชาย ชอบจริงตรงไหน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 เอาเผยใจบอกมาเถิดมา